ช่วยกันรับนะช้านะ อันนี้ก็ห้าให้ อันนี้ช้าเอามาอันนี้
ช้าง ห้า
ช้า
ช้าง
อันนี้
ช้าง
อันนี้
ห้าให้
ห้า ให้อย่าห้าให้ร้องไม่ทัน
ให้ เออ
มา สมัน
ชา
มันเบานะ เอาใหม่เอาใหม่ มา สมัน
ชา
แกงแก้วตา
ชา
หอม รารส แรง
ห้าให้
ชาย ได้ คืน แก แรงอยาก ให้ไฟ ฟัน เอา เฮ ยำใหญ่
ชา
ใส่ สารพัด
ชา
วางจานา จัด ไหลเรือ ตรา ห้า
ให้
ให้ รถนอ ดี ด้วย น้ำ ปลา ญี่ปุ่น ลำยาม อยู่ โน ใจ เอา เฮ เอาแค่นี้พอนะครับ
ฮ่า
ถ้าจะเอาอีกหลายๆบทก็ได้แต่ว่าค่าตัวแพง
เออ
พูดเล่นนะครับ คุยต่อได้ ผม